อ่าสวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะ เราก็จะไปตีแพ็กกันดีกว่า แพ็กพิเศษเนาะมันเป็นเทศกาลโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับ ว่าเป็นแพ็กอะไรเนาะตอนนี้ลีกพี่ก็อยู่อันดับหนึ่งเลยนะครับ ด้วยคะแนน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด คะแนนเนาะโอเค เดี๋ยวค่อยมาตีกันแล้วกัน พี่ก็เข้ามาตีอยู่เรื่อยๆนะ แต่บางทีก็ไม่ได้อัดคลิปเนาะโอเค วันนี้มีแพ็คนะครับ หลายแพ็คเลยแพ็ค ดี เอ็น เอ แพ็คนี้นี่นี่แพ็คนี้นะครับที่พี่จะเข้าไปตีนะครับ Little Fiesta นะครับนี่แจกตัวดีมากเลยนะ สุ่มได้ Legendary ระดับสามระดับสองโอ้เยี่ยมตัวไฮบริดด้วย แล้วก็มีตัว super rare โอ้โห มีระดับสามระดับสองโอ้แจกดีมากเลยนะ ดูแล้วทุกตัวสุ่มออกด้วยเปอร์เซ็นต์เท่าๆกันนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีตัว Legendary ระดับหนึ่งด้วย เมื่อกี้เห็น super rare ด้วยนะครับ เห็นแวบๆ มีตัวไฮบริดนี่มีตัว super rare ด้วย ไม่รู้ว่ามีตัว rare หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ทุกตัวนี่ อ๋อมีตัวระดับ rare ด้วยนะ เปอร์เซ็นต์การออกเท่าที่ดูนะก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกใบเลยนะ ก็เฉลี่ยแล้วเปอร์เซ็นต์การออกเท่าๆกันอยู่ที่ว่าดวงใครจะได้เนาะ ส่วนของอย่างอื่นก็โอเคอยู่สำหรับการลงรู้สึกว่ามันจะบังคับตัวนะ เจ้าโบนิตาโซลาเนาะ ตัวแรกจะต้องเอาลงรอบแรกนะครับ โอเคเราก็มีอยู่ในส่วนของพี่เนาะมันบังคับเอาลงหนึ่งตัว เดี๋ยวก็เลื่อนไปหาก่อน อ่า เป็นตัวระดับ common เลยนะ อยู่ท้ายๆสวนเลยแหละตัวนี้ บังคับให้เอาลงใช่ไหม ไม่ใช่ ตัวระดับ common อ่า นี่เจอแล้วนะครับ โบนิตาโซลา โอเค เดี๋ยวอีกสองตัวเราก็จัดพี่อินโดแรปเตอร์ลงไปสองตัวเลยแล้วกันนะครับ จัดสองตัวเลย เพื่อชนะแบบชัวร์ๆนะครับ เก็บแต้มแพ็คนี้ก่อน เก็บแพ็คนี้ก่อน แต้มลีกเดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีหลังนะครับ เผื่อได้ตัวดี โอเค เหมือนเอาลงมาเพื่อสังเวยชีวิตเลยนะ เราก็ชาร์จก่อนเลย โอเค เอ ไอ มีสองแต้ม มันคงตีเราสองแต้มเลยแหละ ว่าแล้วสองแต้ม ปังนอนเลยง่ายดาย อินโดแรปเตอร์เราลงสนามนะครับมาแบกเขา เราก็ ตอนนี้มีสาม ชาร์จต่อเลยดีกว่ามา ตอนนี้ เอ ไอ มีสองแต้มนะครับ แพ้ทางเรานะ มันเปลี่ยนตัว แล้วมันก็โจมตีหนึ่ง ปังแต้มมันหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จัดการเลย ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ ป้องกันแล้วก็ชาร์จไป น่าจะชนะแบบ ง่ายๆเลยนะมีพี่อินโดคอยแบกอยู่ โอเคครับตัวที่สองลงสนามกลับมาอีกครั้งหนึ่งมีสามแต้ม แล้วมันก็โจมตีสามเข้าเราแค่สอง ไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจัดการตัวนี้เลย แต้มหมด สองแต้มก็พอแล้วก็ชาร์จสี่ที่เหลือป้องกันไปสองแต้มไป นอนนะไปนอน ตัวสุดท้าย โจมตีเราสี่เลยนะ นอนสิครับพี่อินโดเดี๋ยวพี่อินโดอีกตัวลงมาจัดการเลยด้วยแต้มแปดแต้มเลยนะครับ โอเคไป จัดการแปดแต้ม ฟับ โอเคไป ฟับ ปับ งับเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปนะครับสำหรับ การตีแพ็คนะ ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงห้าสิบนะครับ รอบที่สองบังคับตัวลงนะเอาเจ้าไทแรโนไททันนะหนึ่งตัวลงสนาม เราก็มีอยู่ในสวนอยู่นะ อ่าไทแรโนไททัน เป็นตัวระดับแรเนาะ ก็ท้ายๆสวนเช่นกันนะครับ เหมือนเหมือนเอาไป สังเวยชีวิตยังไงก็ไม่รู้ อ่าอยู่ไหนอะ ไทแรโนไททัน ยังหาไม่เจอเลยนะ อ่า นี่เจอแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็ เอาพี่อินโดลงไป แบกสักตัวหนึ่ง ละกันนะครับ อ่าโอเคแล้วก็ ตัวไหนดี โอ้ตัวกินเนื้อหายหมดเลยนะ อืม เอา เอาเจ้ายูดอนเนี่ยแหละไหม เอาเจ้ายูดอนเนี่ยแหละ อ่า ก็เหลือกินเนื้ออยู่แถวนี้แค่นี้เองเนาะ โอเคเอาแบบชนะชัวร์ๆไปดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เดี๋ยวตัวแรกเราก็ ชาร์จเลยมา เอ ไอ มีสองแต้ม เอาเพิ่งมาสังเกต เอ ไอ มันพลังโจมตีไม่สูงนี่ตัวเนี้ย โอ้โห เอาแล้วก็ชาร์จต่อเลยนะครับ มีสอง มันเปลี่ยนตัวนะแต่ตัวนี้พลังโจมตีมันสูงนะโจมตีเราหนึ่งปังนอนโอเคแต้มมันหมดนะ แต้มหมดอย่างนี้ เราก็ จัดการเลย แล้วก็ชาร์จได้หมดเลยนะ โอเคไปสองแต้มไป นอนแพ็ครอบนี้น่าจะชิวๆเลยนะตัวสองมันไม่เก่งเลยเนี่ย โอ้โหลืมดูค่า status มันเนาะมีสาม โจมตีมาสามนะ จิบจิบโอ้โหลดนิดเดียวเองเลยนะ โอเคแต้มมันหมดอย่างนี้เราก็จัดเลย ป้องกันสามชาร์จสี่ไป ชิวๆเลย ตัวสุดท้าย โอ้โหตัวสุดท้ายก็ไม่เก่งนี่นา แล้วเราจัด ทั้งอินโดทั้งยูดอนมาอือหือ ปัง มาไม่เป็นไร เราก็จัดเลยแปดแต้มโดนท่าไม่ตายไป ฟ้าบ กระโดดตะคุบงับแล้วก็ปั๊บเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบที่สองของการตีแพ็คนี้นะ Little Fiesta โอเคได้ ดี เอ็น เอ ม่วงห้าสิบนะครับ รอบที่สามบังคับเอาเจ้า กิกาโนโตซอรัสนะเจ้ากิก้านะ เออรอบนี้ เอ ไอ เก่งขึ้นนะครับพลังสูงกว่านะ เดี๋ยวเราเอาเจ้ากิก้ามา อ่ามีรีตัว โอเคเจ้ากิก้าเมื่อกี้เห็นแวบๆก็อยู่ท้ายสวนเหมือนกันนะครับ นี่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  โอเค แล้วก็ เอาอินโดลงสองตัวนี่แหละ ปึ๊บปึ๊บ ไม่น่ามีปัญหาอะไร น่าจะชิวๆตัวแรก ชาร์จพลังไปก่อน โอเคเราก็ชาร์จเลยนะครับ มา มันก็คงจะตีเราเลยแหละ มันมีสองแต้ม แล้ว ก็ตีเราเลยนะ ปังโอเคไปนอน อินโดแรปเตอร์ตัวที่หนึ่งลงสนาม เราก็ชาร์จต่อเลย นะครับชาร์จต่อเลยชาร์จสามไป ตอนนี้มันมีสอง มันตี สองเลยนะ โอเคแต้มมันหมด แต้มหมดอย่างนี้เราก็จัดเลยสิ สองแต้มก็พอแล้วก็ ป้องกัน สามชาร์จหนึ่งไป ปังเรียบร้อยไปนอน ตัวที่สอง มีสาม ไม่ทำอะไรเหรอ ไม่ทำอะไรอย่างนี้ก็บอกลาแล้วกันชาร์จสี่โจมตีหนึ่งไป ไม่เข้านะป้องกันถึงสามเนี่ย โอเคมันมีสี่แต้ม แล้วไม่ทำอะไรอีกแล้ว เราก็ชาร์จสี่โจมตีสี่ไป ป้องกันสี่เลยเหรอปัง มันยังคงมีสี่แต้มอยู่ แล้ว มันโจมตีสี่แล้วนะ โอเค มันแต้มหมดอินโดตัวสุดท้ายลงสนามมานะครับ เดี๋ยวเราก็ตี ต้องตีสามแต้ม แล้วก็ ชาร์จ สองเออป้องกันสองชาร์จสามไป ไปนอนนะไปนอน โอเคตัวสุดท้ายลงสนามนะครับไม่มีปัญหาแล้ว มันตีมาหมดไม่เป็นไรถ้าไม่ตีก็โดนเราหมด ไม่ตีนะ เราก็ใส่เลยเจ็ดแต้ม ไป เจ็ดแต้มเขาสามแต้มก็ไม่เหลือ ไป นอนนะปรับ งับเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปนะครับทั้งสามรอบเนาะของแพ็ค Little Fiesta นะครับ โอเค ก็แพ็คเทศกาลนะครับ เปิด Legend ระดับสาม ได้โปรดไป โอ้โห เห็นมาแต่ไกล สีเทามาเลย โอ้โหเจ้าเควสซอนะ super rare มาเลยแต่ไกล โอ้ย Legend หน่อยก็ไม่ได้ แต้ม เจ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสามสิบ Legend ระดับหนึ่ง สอง สามนี่ไม่มาเลยนะ โหเสียดายอะรู้สึก กว่าจะมีเทศกาลมาแต่ละทีเนาะ อืม โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับการตีแพ็คเทศกาล Little Fiesta นะครับโอเคคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะที่เปิดได้การ์ด super rare เนาะ โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ พวก Legend ไม่มาเลยสักใบเนาะ โอเคครับบ๊ายบาย